สำหรับขั้นตอนในการบรรจุสารทำความเย็นนะคะ เข้าสู่ระบบปรับอากาศภายในรถยนต์ของเรานะคะ หลักๆแล้วเราจะแบ่งการบรรจุหรือว่าการเติมสารทำความเย็นนี้นะคะ ออกเป็นสองประเภทหลักๆด้วยกันนะคะ โดยประเภทที่หนึ่งก็คือเป็นการเติมสารทำความเย็นแบบเติมใหม่ และแบบที่สองนะคะ คือการเติมสารทำความเย็นแบบเติมเพิ่มเข้าไปนะคะ ซึ่งความแตกต่างระหว่างเติมใหม่และเติมเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยเนาะ แบบที่หนึ่งนะคะก็คือการเติมใหม่ การเติมใหม่เราจะเติมในลักษณะของกรณีที่มีการเปลี่ยนอุปกรณ์บางชิ้นนะคะ ที่จำเป็นที่จะต้องถ่ายสารทำความเย็นเดิมนะคะ ที่อยู่ภายในระบบออกให้หมดก่อน แบบนี้เวลาเติมเข้าไปจะเรียกว่าการเติมใหม่นะคะ และอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นการเติมเพิ่มเข้าไปนะคะ การเติมเพิ่มก็คือหมายความว่าภายในระบบเนี่ยเรามีสารทำความเย็นอยู่แล้วนะคะ แล้วเราจึงทำการเติมสารทำความเย็นใหม่เข้าไปนั่นเองนะคะ ลำดับถัดมาเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนนะคะของการเติมใหม่นะคะ ขั้นตอนของการเติมใหม่เดี๋ยวเราเริ่มกันได้เลยค่ะ หลังจากการทำสุญญากาศเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำการถอด สายบริการสีเหลืองนะคะ ออกจากปั๊มสุญญากาศ แล้วให้เราทำการนะคะ ต่อเข้ากับถังบรรจุสารทำความเย็นนะคะ โดยในที่นี้จะใช้สารทำความเย็นประเภท อาร์ หนึ่งสาม ซี เอ ค่ะ เมื่อต่อสายบริการสีเหลืองเข้ากับถังเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำการหมุนเปิดวาล์วของถังบรรจุสารทำความเย็น โดยหมุนเปิดให้สุดนะคะ จากนั้นหมุนหรี่นะคะ หมุนหรี่ย้อนกลับมาเล็กน้อย เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นขณะปฏิบัติงาน จากนั้นให้ทำการไล่อากาศภายในสายนะคะ โดยหมุนคลายที่สายบริการเส้นสีเหลืองเล็กน้อยนะคะ เพื่อไล่อากาศที่อยู่ในสายออก จากนั้นให้เราทำการวัดอุณหภูมิโดยรอบนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ที่ใช้วัดอุณหภูมิ ในที่นี้นะคะอุณหภูมิโดยรอบเนี่ย ณ เวลาที่เรากำลังทำการเติมสารทำความเย็นอยู่นั้นนะคะ ให้เราสังเกตนะคะ อุณหภูมิฝั่ง dry นะคะ ก็คือฝั่งแห้งเนาะ เมื่อเราวัดนะคะ อ่านค่าจากตัววัดอุณหภูมิเนี่ย เราจะพบว่านะคะ อุณหภูมิที่เราวัดได้ในหน่วยองศาเซลเซียสเนี่ย มีค่าเท่ากับ สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ จากนั้นให้เราทำการเปิดตารางนะคะ เพื่อเทียบอุณหภูมิพบว่าที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียส มีค่าเท่ากับ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ องศาฟาเรนไฮต์นั่นเองค่ะ จากนั้นให้นำค่าอุณหภูมิในองศาฟาเรนไฮต์นะคะ ไปเทียบในตารางแสดงค่าความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างอุณหภูมิฟาเรนไฮต์และค่าความดันที่มีค่าเป็น พี เอส ไอ เพื่อที่เราจะได้ดูว่าเวลาที่เราเติมสารทำความเย็นเข้าไปภายในระบบแล้วเนี่ย ค่าความดันที่ปรากฏบนเกจวัดความดันนะคะ จะต้องมีค่าเท่าใดในฝั่งทางด้าน low และฝั่งทางด้าน high นะคะ รวมไปถึงอุณหภูมิที่ออกมาในส่วนของ evaporator เนี่ย จะต้องมีอุณหภูมิเท่าใดนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อเราเทียบแล้วนะคะ จะพบว่าอุณหภูมิที่ เก้าสิบเอ็ด องศาฟาเรนไฮต์เนี่ย จะต้องมีค่าความดันฝั่ง evaporator เนี่ย ที่ สามสิบสี่จุดสอง พี เอส ไอ นะคะ และความดันเกจนะคะ ฝั่งความดันสูงเนี่ย จะต้องมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด พี เอส ไอ นั่นเองค่ะ เมื่อเราทราบค่าความดันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการหมุนเปิดวาล์วนะคะ ฝั่งทางด้าน low เมื่อเราเปิดวาล์วเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้สังเกตความดันทั้งสองด้านนะคะ จะค่อยๆเพิ่มขึ้น ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ เป็นการเติมใหม่ โดยจะไม่มีการสตาร์ทรถยนต์นะคะ จะอาศัยความดันภายในถังเนี่ย ดันให้สารทำความเย็นที่มีสถานะแก๊สนะคะ ไหลเข้าไปภายในตัวระบบปรับอากาศภายในรถยนต์ของเรานั่นเองค่ะ จากนั้นให้สังเกตค่าความดันที่โชว์บนเกจวัดความดันฝั่งทางด้าน low และฝั่งทางด้าน high นะคะ ค่าความดันที่อ่านได้จากเกจฝั่งสีน้ำเงินคือฝั่ง low และฝั่งสีแดงคือฝั่ง high จะต้องมีค่าเท่ากันนั่นเองค่ะ ถัดมาให้เราทำการเช็คว่าวาล์วสีแดงปิดสนิทหรือยังนะคะ ให้เราหมุนปิดนะคะ หมุน close วาล์วสีแดงจากนั้นมาเปิดวาล์วสีน้ำเงินนะคะ เล็กน้อย เพื่อที่จะทำการดำเนินขั้นที่สองคือการเติมสารทำความเย็นเพิ่มเข้าไปภายในระบบนั่นเองค่ะ ขั้นแรกเนี่ยให้เราทำการเช็คให้ดีนะคะ ว่าวาล์วฝั่งสีแดงหรือว่าฝั่งทางด้าน high เนี่ยปิดสนิทหรือยัง เราจะต้องทำการปิดให้สนิทนะคะ เนื่องจากเมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเนี่ยจะส่งผลทำให้คอมเพรสเซอร์มีกำลังอัดที่สูงมากนะคะ หากเราไม่ปิดนะคะ วาล์วฝั่งสีแดงเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้ความดันเนี่ยไหลย้อนกลับเข้าถัง อาจจะส่งผลทำให้เกิดอันตรายในการปฏิบัติงานได้นะคะ ดังนั้นเช็คให้ดีก่อนนะคะ เมื่อเช็คเรียบร้อยแล้วว่าวาล์วฝั่งสีแดงปิดสนิทให้เราทำการเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการปรับกระจกลดลงนะคะ ทั้งหมดทั้งสี่บานเลย เนื่องจากนะคะเราจะเอ่อเป็นการป้องกันนะคะ ไม่ให้คอมเพรสเซอร์หยุดการทำงานขณะที่มีการเติมสารทำความเย็นเข้าไปภายในระบบนั่นเองค่ะ จากนั้นให้ทำการกดปุ่มสวิตช์ เอ ซี นะคะ เพื่อเป็นการสั่งการให้คอมเพรสเซอร์ทำงาน หมุนปรับสวิตช์ blower นะคะ ไปเบอร์แรงที่สุด และหมุนปรับสวิตช์อุณหภูมินะคะ ให้มีอุณหภูมิที่เย็นที่สุด เพื่อป้องกันนะคะ การตัดของคอมเพรสเซอร์อีกเช่นเคยนะคะ จากนั้นให้ออกจากรถยนต์นะคะ มาทำการหมุนเปิดวาล์วฝั่งสีน้ำเงินนะคะ หรือวาล์วฝั่งทางด้าน low เปิดเพื่อเติมเข้าไปนะคะ หมุนเปิดแช่ไว้สักพักแล้วก็หมุนปิด จากนั้นสังเกตค่าความดันที่เกจอ่านได้นะคะ ให้มีค่าเท่ากับที่เราหาค่ามาได้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ คือฝั่งทางด้าน low จะต้องมีค่าอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสาม พี เอส ไอ และฝั่งทางด้าน High หรือฝั่งเกจสีแดงนะคะ จะต้องมีค่าความดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด พี เอส ไอ ซึ่งในระหว่างการเติมใหม่เข้าไปนะคะ ก็ต้องพยายามสังเกตค่าความดันเรื่อยๆนะคะ ให้เปิดและปิดวาล์วสีน้ำเงินไปเรื่อยๆ จนได้ความดันที่ต้องการนั่นเองค่ะ จากนั้นเป็นการตรวจเช็คนะคะว่าภายในห้องผู้โดยสารของเราเนี่ยมีอุณหภูมิที่เหมาะสมหรือยัง โดยวิธีการแรกใช้การสัมผัสโดยใช้ฝ่ามือของเรานะคะ วัดบริเวณช่องลมแอร์ออกนะคะ โดยให้ห่างจากช่องลมแอร์ประมาณ หนึ่ง ฟุตนะคะ จะสัมผัสได้ถึงอากาศที่แห้งนะคะ แล้วก็มีอุณหภูมิที่เย็น วิธีที่สองก็คือการใช้เทอร์โมมิเตอร์นะคะ ในการวัดอุณหภูมิโดยการเสียบเข้าไปที่ช่องลมแอร์ออก จากนั้นให้สังเกตอุณหภูมิที่ลดลงเรื่อยๆนะคะ เมื่อได้อุณหภูมิที่ต้องการแล้วให้ทำการหมุนปิดวาล์ว Manifold Gate ฝั่งทางด้าน low ให้เรียบร้อย จากนั้นทำการดับเครื่องยนต์ และหมุนปิดวาล์วของถังบรรจุสารทำความเย็น จากนั้นทำการไล่ความดันที่ยังคั่งค้างอยู่ในสายบริการเส้นสีเหลืองบริเวณชุด Manifold Gate ออกก่อน จากนั้นจึงทำการคลายข้อต่อที่อยู่บริเวณถังบรรจุสารทำความเย็น จากนั้นหมุนคลายวาล์วฝั่งสีน้ำเงินนะคะ ก็คือวาล์วฝั่งทางด้าน low หมุนคลายออกให้สุด และทำการปลดล็อกออกจากวาล์วที่อยู่ภายในระบบนั่นเองนะคะ จากนั้นให้ทำการปลดล็อกนะคะ วาล์วบริการฝั่งทางด้าน High หรือฝั่งทางด้านสีแดง ในขั้นตอนนี้นะคะ ฝั่งทางด้านสีแดงเนี่ยจะมีความดันที่สูง วิธีการปฏิบัติงานจึงต้องมีความระมัดระวังนะคะ เนื่องจากจะมีแรงดันอัดขึ้นมา เมื่อถอดเสร็จก็ทำการจัดเก็บอุปกรณ์ เป็นการอันเสร็จสิ้นกระบวนความในการบรรจุสารทำความเย็นนั่นเองค่ะ